ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆพยาบาลแล้วก็พี่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยนะคะ เราจะผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์และพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ดูแลพวกเราแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกๆคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ
หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนทางการแพทย์สู้ๆกับโควิดผ่านไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ
หนูก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจพี่ๆทีมแพทย์ทุกคนเลยนะคะ สู้ๆนะคะ
ขอขอบคุณและส่งกำลังใจให้คุณหมอพี่พยาบาลและพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆค่ะ
พวกเราเป็นกำลังใจให้พี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ ให้ผ่านอุปสรรคแล้วก็กำจัด Covid-19 ในเร็ววัน สู้ๆนะคะ
เราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย